ยากจริงๆครับเครื่องนี้ Inverter Hybrid On Off Grid ยี่ห้อ powmr ตัวนี้นะครับ ใส่วันที่มาด้วยครับวันที่ยี่สิบสามเดือนสิบสองสอง ตอนนี้ปกติแล้วนะครับ ก็ลองโหลดทิ้งไว้ที่ สองพันสี่ร้อย วัตต์ กับแบตเตอรี่มีที่ ห้าสิบห้าจุดสอง มีไฟ เอ ซี เข้าร่วมนะครับ ยังไม่มีไฟจากแผงโซลาร์เซลล์ ที่ให้ดูหน้านี้ก็เพราะว่าก่อนหน้านั้นนะครับ เสียเยอะมากนะครับ เปลี่ยนอะไรไปเป็นกองเลยนะครับ ทำคลิปไปข้างต้นเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ประกอบนะ เมื่อเสร็จแล้วก็ประกอบ เพื่อประกอบเสร็จนะครับ มาเจออาการอีกอย่างก็คือ มีไฟรั่วมาที่ด้านแผงโซลาร์เซลล์ครับ ก็จะขึ้นอยู่ประมาณ สี่สิบ กว่าโวลต์นะครับ มีสัญลักษณ์แผงโซลาร์เซลล์ค้างไว้ด้วยนะครับ ก็ได้ทำการแก้ไขหาจุดจนเจอนะครับ ยากมากเลยทีเดียว ตอนนี้ไม่มีแล้วนะครับ กลายเป็นศูนย์ครับ ก็เข้าสู่ภาวะปกติ เดี๋ยวผมจะลองจ่ายไฟจากแผงโซลาร์เซลล์เข้าเครื่องครับ เป็นแผง mono half cell ขนาด สามร้อยเก้าสิบ วัตต์ จำนวน เก้า แผงนะครับ อนุกรมกันเข้ามา โวลต์ลอยอยู่ที่ สามร้อยสี่สิบห้า โวลต์นะครับ ตอนนี้มีการดึงไปใช้งานนะครับ แรงดันแบตเตอรี่ก็ต่ำลงไป เป็นเรื่องธรรมดาครับ เป็นเรื่องปกติ ไฟจากแผงมาที่ แปด แอมป์ครับ ไฟจากแผงมาที่ สองพันสองร้อย วัตต์ครับ ก็จ่ายให้โหลดด้วยนะครับ แล้วก็ไม่เหลือชาร์จนะครับ ตอนนี้ใช้โหลด สองพันสี่ร้อย ไฟจากแผงมาที่ สองพันสองร้อย ดึงไฟจากแบตเตอรี่ไปใช้อีกด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะลดโหลดให้เหลือที่ สองพัน นะครับ ตอนนี้โหลดเหลืออยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ วัตต์ครับ ไฟจากแผงมาที่ สองพันสองร้อยยี่สิบ วัตต์ ก็เหลือชาร์จนิดๆหน่อยๆนะครับ สองสาม แอมป์แบบนี้ครับ เพราะว่าส่วนหนึ่งก็ต้องเอาไปเลี้ยงนะไฟ standby ในเครื่องด้วยนะครับ เป็นไฟเลี้ยงในเครื่องด้วย ถ้าแบบนี้นะครับ ถ้าผมลดโหลดนะครับ ก็จะเหลือชาร์จแบตเตอรี่ เต็มๆเลยนะครับ นี่ผมตั้งไว้ที่ สามสิบ แอมป์ครับ ทางนี้ทางนั้นก็อยู่ที่แรงดันของแบตเตอรี่ด้วยนะครับ มีเท่าไหร่ ผมตั้งเต็มไว้ที่ ห้าสิบเจ็ดจุดห้า นะครับ ตอนนี้มันมีที่ ห้าสิบเจ็ด อยู่ครับ มันก็พยายามชาร์จให้เติมเต็มนะครับ กับ กับค่าที่เราตั้งไว้ จะเห็นว่าตอนนี้นะครับ วัตต์ของแผงลดลงนะครับ เนื่องจากว่า มันคำนวณให้พอดีกับการชาร์จลงแบตเตอรี่นะครับ เดี๋ยวผมจะลองเพิ่มโหลดไปนะครับ ที่จริงช่วงเวลานี้ต้องได้ สองพัน กว่าวัตต์ครับ ดูนะครับ ขึ้นมาแล้วนะครับ อันนี้ดึงโหลดที่ สี่ร้อยสามสิบห้า วัตต์ครับ ไฟจากแผงมาที่ สองพัน กว่า ก็เหลือชาร์จลงแบตอยู่ครับ เอาละ เดี๋ยวผมจะมาทดสอบโหลดหนักๆกันนะครับ เนื่องจากว่าเครื่องนี้เปลี่ยน ไอ จี บี ที ไป ห้า ตัวนะครับ แล้วก็ด้าน ดี ซี ทู ดี ซี MOSFET อีก สิบหก ตัวครับ เดี๋ยวจะมาทดสอบโหลด สูงๆนะครับ สัก ห้าพัน วัตต์กันยาวๆนะครับ รู้จะผ่านหรือเปล่า แต่ตอนนี้นะครับ ผมจะ ตัดไฟ ในด้านแผงโซลาร์เซลล์ออกนะครับ ให้เหลือแต่แบตเตอรี่อย่างเดียว ปิดแล้วนะครับ เหลือแต่แบตเตอรี่นะครับ กับการไฟฟ้าครับ การไฟฟ้าก็ไม่มีการใช้งานครับ ก็มา รอที่จะ backup นะครับ มา backup เฉยๆนะครับ รอที่จะบายพาส จากนั้นผมจะทดสอบโหลดนะครับ ที่ สองพัน วัตต์ เพิ่มเข้าไปอีก สองพัน วัตต์ เป็น สี่พันสองร้อย นะครับ เป็นกระแสแบตเตอรี่ แปดสิบแปด แอมป์ จะเพิ่มโหลดอีกนะครับ เป็น สี่พันห้าร้อย ครับ เพิ่มอีก ห้าร้อย นะครับ เป็น สี่พันเก้าร้อย สี่พันแปดร้อย จะทดสอบโหลดสัก ห้าพัน นะครับ ได้ไหม ยังไม่ได้ ห้าพัน ครับ เพิ่มอีก สองร้อย เอาละครับ ทดสอบโหลดที่ ห้าพันสองร้อยเก้าสิบ วัตต์ กินกระแสแบตเตอรี่ หนึ่งร้อยเก้า แอมป์ครับ เดี๋ยวผมขอใช้แผงชุดนี้นะครับ ไปชาร์จแบตเตอรี่ ก่อนนะครับ เนื่องจากว่าใช้แบตเตอรี่ร่วมกับเครื่อง สิบ กิโลวัตต์ตัวนั้นครับ เดี๋ยวแบตเตอรี่มันจะหมด กระแสแบตเตอรี่ที่ หนึ่งร้อยเก้า แอมป์ครับ ขอสลับแผงก่อนนะครับ ทดสอบกันยาวๆ สัก ห้า นาที โหลดก็จะเป็นพัดลมความร้อนตัวนั้นนะครับ สองกิโลวัตต์ แล้วก็มี นะครับฮีเตอร์จุ่มอยู่ในน้ำนะครับ อีก สองพัน ตอนนี้กำลังสับสาย แผงโซลาร์เซลล์อยู่นะครับ เอาละต่อสายเรียบร้อย เปิดไฟจากแผงนะครับ มาเข้าตรงนี้ นี่ไฟจากแผงมาแล้ว เดี๋ยวจะมีการชาร์จลงแบตครับ แบตเตอรี่ลดลงเหลือ ห้าสิบสี่จุดแปด โวลต์ โหลดเยอะก็ต้องกินไฟเป็นธรรมดาครับ ก็เลยเอาไฟจากแผงโซลาร์เซลล์มาช่วยชาร์จแบตเตอรี่ ขึ้นมาเป็น ห้าสิบห้า แล้วนะครับ แบตเตอรี่ เอ็น เอ็ม ซี แปดหนึ่งหนึ่ง ขนาด หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด แอมป์ครับ เบรกเกอร์ที่ใช้ก็ เอ็ม ซี ซี บี ตัวนี้ หนึ่งร้อย แอมป์ครับ นี่ หนึ่งร้อย แอมป์ สายแบตยาวมากครับ ประมาณ ห้า เมตร มาที่เครื่องนี้ กินกระแส หนึ่งร้อยเก้า แอมป์ครับ นี่ไฟที่ค้างที่ตัวคาปานะครับ ในด้านบูทปลั๊ก วัตต์อยู่ที่ ห้าพันสองร้อย ห้าสิบ วัตต์ครับ ลองยาวๆสัก ห้า นาทีดูนะครับ ทดสอบให้เจ้าของดูเห็นๆเลย เครื่องนี้นะครับเป็น อินเวอร์เตอร์ Hybrid On Off Grid เหมือนกัน แต่เป็นยี่ห้อ อาเหนิน เครื่องในก็จะเหมือนกันเลยนะครับ ต่างกันแค่ กล่องนะครับ นะ ต่างกันแค่หน้าตาของ ตัวเครื่อง หน้าจอก็เหมือนกันเลยนะครับ เครื่องนี้ก็ซ่อมเสร็จเรียบร้อยแล้ว อาการก็ ค่อนข้างยากเหมือนกันนะครับ ช่วงนี้ เจอแต่เครื่องยากๆนะครับ อันนี้ก็มี ไอ จี บี ที นะครับ อยู่สี่ตัวล่างครับ ในด้าน เอ็ม พี พี ที ภาค ดี ซี to ดี ซี ตัวนี้มีช็อตนะครับ ในด้าน ดี ซี to เอ ซี ครับ ลายปิ้นขาดเลยครับ มีการอาร์ค ทำคลิปไว้แล้วนะครับ เครื่องนี้ ช่วงที่ที่ทดสอบ โหลดของเครื่องนี้นะครับ ก็พยายามจะไม่ตัดต่อนะครับ จะไม่ตัดต่อเลยครับ ทดสอบโหลดกันแบบเรียลไทม์ ห้าพันสองร้อย ห้าสิบ วัตต์ ช่วงกลางวัน ช่วงนี้แดดดีครับ แต่ก็ทำให้อากาศร้อน ทดสอบโหลด ห้าพัน วัตต์ ห้า นาที แล้วผมก็จะทดสอบโอเวอร์โหลดกันอีกทีครับ จะผ่านไหม แล้วก็มาดูว่าโหลด จริงๆนะครับ จะโอเวอร์โหลดที่กี่วัตต์ หน้าจอแบบนี้ครับ ข้อดีก็คือว่ามันสามารถดูอะไรพร้อมกันได้เลยครับ ทางด้านกระแส แล้วก็วัตต์ครับ วัตต์ที่ใช้งาน วัตต์ของแผง แรงดัน อันนี้เป็นความถี่นะครับ ด้าน เอ ซี in ส่วนหน้านี้ เอาหน้านี้ละกันนะครับ มีการชาร์จกี่แอมป์นะครับ มีการดึงแบตไปใช้กี่แอมป์ครับ โหลดใช้เท่าไหร่ ครับ อันนี้ก็เป็นแรงดันของแบตเตอรี่นะครับ นี่เป็นแรงดันของแผง เดี๋ยวดูหน้านี้ละกันนะครับ โหลดอยู่ที่ ห้าพันสองร้อยสามสิบ วัตต์ อ่ะ ก็น่าจะพอแล้ว ประมาณ ห้า นาทีนะครับ เดี๋ยวผมจะลอง เปิดโหลดเพิ่มเติมเข้าไปนะครับ เป็น โอเวอร์โหลดครับ เอาละ ตอนนี้ก็มีไฟ เอ ซี in เข้าร่วมนะครับ ถ้าใช้โหลดเกิน มันจะบายพาสการไฟฟ้า ไปจ่ายให้โหลดแทนครับ ผมเพิ่มไปอีก สองพัน นะครับ ห้าพันเจ็ด ห้าพันเก้า หกพัน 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 วัตต์นะครับ ยังไม่ตัดครับ ยังไม่โอเวอร์โหลด ผมจะเพิ่มไปทีละ สองร้อย นะครับ วันนี้ผู้ช่วยยังไม่มาครับ ผู้ช่วยจะมาช่วงบ่าย เพิ่มเข้าไปอีกสองร้อย เป็น หกพัน โอ้ขึ้นมาแล้วนะครับ ขึ้นโค้ดศูนย์เจ็ด บายพาสเรียบร้อยครับ อ้าว ขนาดบายพาสแล้วยังตัดอยู่ ปิดโหลดกันนะครับ ต้องปิดไฟ เอ ซี ด้วย เอาละเปิดใหม่นะครับ ตอนนี้เหลือแต่แบตเพียวๆ แล้วก็โหลดก็น่าจะค้างอยู่ประมาณ สี่พัน ห้าพัน วัตต์ครับ ลองดู ขึ้นมาแล้ว อ๋อ โหลดค้างอยู่ที่ สองพัน นะครับ เข้าไป เป็น ห้าพันสี่ร้อย สี่พัน ครับ มันจะทำให้ overload เลยนะครับ ลองเพิ่มไปอีก สองพัน ขึ้นมาแล้วนะครับ มันเตือน overload ที่ เจ็ดพัน วัตต์ครับ ผมจะเพิ่มไปอีก สี่ร้อย ครับ เตือน overload ที่ หกพันห้าร้อย ครับ นี่ครับ เดี๋ยวเพิ่มไปอีก หนึ่งพัน เราดูนะครับ เพิ่มอีก หนึ่งพัน ปั๊บ เป็น หกพันเจ็ดร้อย นะครับ เอาละก็ทดสอบเท่านี้แล้วกันนะครับ เครื่องไม่ได้พังนะครับ ขึ้นโค้ด ศูนย์เจ็ด ก็คือ overload ปิดโหลดก่อน ปิดเครื่องนะครับ เปิดไมค์ นะเครื่องไม่ได้พังนะครับ ใช้งานได้ปกติ โหลดค้างอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อย วัตต์ เอาละ ก็พร้อมที่จะส่งคืนคุณลูกค้านะครับสำหรับเครื่องนี้ เดี๋ยวก็จะเปิดใช้งานในห้องนี้ สักวันหนึ่งครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ กับผมช่างเอ๋ลำพูน สวัสดีครับ